กรมศิลปากรจัดงานสัมมนาทางวิชาการระดับชาติในเรื่องเอกลักษณ์ร่วมในวรรณกรรมอาเซียนเนื่องในงานมหกรรมวัฒนธรรมอาเซียนณโรงละครวังหน้ากรุงเทพมหานครครับ นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดการสัมมนาทางวิชาการระดับชาติเรื่องเอกลักษณ์ร่วมในวรรณกรรมอาเซียนจัดโดยกรมศิลปากรสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์เพื่อเผยแพร่ความรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับวรรณกรรมของประเทศต่างๆในประชาคมอาเซียนให้เป็นที่เข้าใจและแพร่หลายกว้างขวางยิ่งขึ้นพร้อมทั้งเปรียบเทียบหาเอกลักษณ์ร่วมในกลุ่มประเทศอาเซียนทำให้เกิดการบูรณาการองค์ความรู้และแนวคิดในการปฏิบัติงานด้านภาษาและวรรณกรรมที่เกี่ยวเนื่องและที่สำคัญเพื่อให้อนุชนและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ตระหนักในคุณค่ามรดกวัฒนธรรมของชาติ ทั้งนี้การสัมมนาดังกล่าวไม่ได้เน้นการถ่ายทอดเนื้อหาทางวิชาการเพียงอย่างเดียวแต่มุ่งเน้นกระบวนการเรียนรู้ให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้พัฒนาการคิดวิเคราะห์ส่งเสริมและพัฒนาความสามารถทางสติปัญญาที่หลากหลายจากวิทยากรและผู้ที่เชี่ยวชาญ โดยในครั้งนี้มีผู้สนใจเข้าร่วมสัมมนาทั้งนักวิชาการนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปกว่า สามร้อย คน